มากินข้าวนำกันเด้อค่ะมากินข้าวกับหมู่กับพวกมื้อเที่ยงจ้ะพี่น้อง จ้ำแจ่วค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยขอมารักขี้นกหน่อย
ไม่เห็นหรอก เหลืองเรื่องอะไร
สุดยอดเลย มะระขี้นก กินกับแจ่วนะเข้ากัน
มีก็ย่างแล้วก็ย่างมา เดี๋ยวที่ผ่านหนัง
พริกดิบ คั่วใส่หอมใส่กระเทียม
อร่อย ได้แค่นี้ก็อร่อยแล้วแม่
อันนี้หมูทอด
ไม่รู้ว่าของถึงวันไหน
อันนี้หมูกระเทียม อันนี้ปลาส้มเพื่อนซื้อมาฝาก
เมื่อวันที่ธนาบอกไง
ครับครับ แล้วน้ำปลาทู ปลาทูพี่น้อง
ปลาทูกับ
เนี่ย
เออบอกว่า
ปลานึ่งใส่เห็ด
โทรศัพท์เป็นที่ชาร์จแบตไง
แล้วก็ใบอะไรนะ
ใบ
เอ๊ะ คะน้าเม็กซิโกเหรอ
เออมันบอกว่าโทรศัพท์กินที่ชาร์จแบตไง
คะน้าชายาใช่ไหม
บ้านมีหลายชื่อนะ
เหรอ หมูกระเทียมพี่น้อง
บ้านหนูเรียกใบชูรส
เหรอ พี่น้อง เบรกเที่ยง
เป็นชื่อแม่
เบรกเที่ยงครึ่ง
อ๋อน่าจะถึงวันนี้แหละ
กินข้าวกับเพื่อน
ถึงวันนี้ มันคุณพูดจะส่งอ่ะ
ขี้เกียจออกไปหา ซื้ออะไรกินข้างนอกเราก็จะห่อข้าวมากินที่ทำงาน
2 เมตรอ่ะ พ่อจะบอกเลยสงสัยเล่นเกมบอลอยู่แล้ว 2 เมตรอ่ะ
เหมือนปลาส้มร้านพิยาคนลุมเลย
ไม่รู้ซื้อมาจากไหน
ซื้อตรงไหน
ของพี่กี้
เหรอ
นะ
ตลาดธรรมะ
นะ
ทำกับข้าวให้กิน ทำกับข้าวให้กิน
โอเค
มะระขี้นกกับไอ้แจ่วนี่มันเข้ากันเนาะ
ได้
ใช่เนี่ยอันนี้ก็เข้านะ
เนี่ย เนี่ย
แม่อันนี้ก็ยานะ
กระเจี๊ยบดิบใช่ไหม อืม กินแก้เบาหวานอย่างดี หนูมีข้าวอยู่นะ หนูมาจากบ้าน ข้าวกระเทียม หมูกระเทียม อันนี้ปลาร้าบองเหรอพี่
ไม่รู้ว่าของแม่นะ
อ๋อเหรอ
ทำแรง
เอาใส่ตู้เย็นไปเลย <laughs> เอาใส่ตู้เย็นก็มา
อืม กันตาย
ไม่มีอะไรก็นี่นะ
ใช่
ปลาทูนะแม่
อืม
สามตัว เราขอไป80 บาทเห็นละ80
อืม
บาท
อืม
แต่ว่า มันไปดึก
อยากพาไป
เขาลดให้
ร้านพี่ยาคลมจัง แต่มันจะทันหรือเปล่าเนาะมันเลือกเย็นไง
เขาปิดกี่ทุ่มอะแม่
จริงๆเขาปิดทุ่มหนึ่งแต่ว่าวันเสาร์เนี่ยมันมีนักร้องมา
บอกให้ลูกชายติดแอร์
เขาต้องปิดมากกว่านั้นอ่ะ
ทำไม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา
ฮะ
มาทั้งวงเลย
หนูว่าหนูเอามาสองลูกได้มา
จะไปไหน
อร่อย
จะไปไหนอ่ะ
เนี่ยแม่เป็นตัวเป็นตัว
อืม
อืม
เป็นตัว
อืม
ก็หนูไปตลาดจิมวังเนี่ย ซื้อแล้ว ซื้อทีมันให้เยอะไงแล้วเพราะว่าน้อยๆมันไม่แบ่งขาย
นี่เหรอ
ไม่
นะพวกนี้
พวกผัก
มันซื้อที่ตลาดก็ทำมา
ยังไง
อืม
เข้าเช้าก็จะ กินละ จะเข้าดึกตก
มันลดมันลด
เนี่ยผักเนี้ยนึ่งแล้วหวานนะ
อืม อืม ร้านหนูปวดหัว หนูกินช็อกโกแลตนะ ทำไมหวาน
หลังจากเราเลิกนะเมื่อวานลูกค้าเยอะ
ฮะ วันนี้เหรอ
เมื่อวาน
เมื่อวาน กลางคืน
ได้ 80,000
เขาบอกให้
เหรอเมื่อคืนเหรอ
แล้วมาเอาตังค์ไปให้จริงเปล่า
พ่อบอกได้80,000 กว่า
มาเอาตังค์ไปให้จริงเปล่า
เช้านี้ก็เยอะอยู่นะอืม
เข้ามาเข้ามาเลย
อืม
เราก็เลยไม่ทัน
แทนที่จะรอหนู ให้หนูโอนให้ แม่ ตอนเย็นก็ได้เดี๋ยวหนูก็โทรกลับไป เขารีบอะไรขนาดนั้น หนูก็เหมือนไอ้ประกันไอ้อะไรนะ
เนี่ยพี่ปื้มมันมีเนื้อปลากับเห็ดเนี่ยพี่
เงินนะนี่ ก็จะให้ลีลาลีลา
กลับมาเลยกลับเลย หนูหักมา รีบ
อืม
ปลาที่แม่วาดน่ะเหรอ
ใช่ มันดีอยู่เลย
ตู้เย็นนะแม่ไม่ใช่เราไม่ได้ไว้ข้างนอก
อืม
เป็นเดือนอยู่นะมันถึงจะเสีย
แล้วก็มาล้างเกลือ กับน้ำส้ม
เดี๋ยวทักไปถามมันก่อน
กดดูเนื้อมันดีอยู่ แต่มันก็ ยังว่ามันหลายวันเนาะ
กินนะแม่เนี่ย ไม่กิน
หนูหุงข้าวใส่น้ำมันแล้วก็ใส่น้ำส้ม
ถ่ายแล้วเหรอ
ฮะ
ถ่ายแล้วเหรอผิดแล้วเหรอ
ถ่ายอยู่
แต่เสียงอะไรไม่ได้เอาเสียงใช่ไหม
เอาพูดไปไม่เป็นไร อุ้ย <laughs> ไม่ได้
นะ กินข้าวก่อน
อืม กินอะไรก็ไม่เหมือนน้ำพริกเนาะ
ใช่ ได้น้ำพริกหนูก็พอแล้วนะแม่
อืม
มันโน้นนั่งกินคนเดียวมามันนั่งกิน
รอมันตอบ
ไง มันนั่งกินคนเดียว
แค่นี้เนี่ย วันนี้ไม่รู้ว่าเลิกกี่โมงเหมือนกันเมื่อคืนก็เลิก3 ทุ่ม
โอ้
วันก่อนก็2 ทุ่มครึ่ง
ว่าช่วยไป ของเลย
อืม ไม่แต่วันละ3 ทุ่มไม่มีคน
มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน นั่งกินข้าวกับหมู เวลาเบรก
ไป อยู่เย็นๆมืดๆจะโทรไป
ห่อข้าวห่อกับข้าวมาแชร์กันกิน
ก็แบบ ยังไง
ห้องนาง เนาะ
เบรกเท่าไหร่เดี๋ยวเที่ยงเหรอ
เหลือกี่นาที อืม เอานอนละเมอว่าเนี่ยเหลือตั้ง17 นาทีโอ้นั่งก่อน
แม่ว่าอ๋อ เบรก
หนูนึกว่าเหลือ
แม่ว่า
แม่ปูกะ
นาทีเดียว
ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่ปู ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ